รู้แล้วน้องเกลกลัวอะไร วิถีเซเลบบอกเลยดาราสาวเห็นแล้วกลัวมาก ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราสาวฟันน้ำนมที่เก่งและไม่เคยกลัวอะไรเลยสำหรับน้องเกลลูกสาวคนสุดท้องของคุณแม่ชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตจนกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมอสเพื่อนสนิทต่างวัยของน้องเกลก็ได้เผยคลิปผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ถึงเรื่องส้มเขียวหวาน ที่น้องเกลนั้นแอบสงสัยว่านี่ส้มจริงๆใช่ไหม โดยมีคนบอกว่าส้มเขียวหวานค่ะเกล แต่เกลนั้นกลับตอบไปอย่างไร้เดียงสาว่าปกติมันต้องสีส้มไม่ใช่หรอ จากนั้นมอสก็แกล้งหยิบส้มไปไว้ใกล้ๆเกลถึง2ครั้ง แต่น้องเกลนั้นกลับมีปฏิกิริยาเขยิบออกห่าง พร้อมกับทำสีหน้าบ่งบอกถึงความกลัวและไม่ชอบสุดๆ
สีเหลืองๆเหรอเกล
ไม่สีส้มไม่ใช่เหรอ
ดาราสาวกลัวส้มสีเขียว น่ารักอะเกล มอสแกล้งเกลอีกละ ดาราสาวกลัวส้ม น่ารัก วิถีเซเลบกลัวส้มเขียวหวาน กลัวส้มแต่ไม่กลัวมอสเป็นต้น เอ็นดูน้องเกลที่สุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ